สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki ในช่วง Reมังงะ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่อง เวชระเบียนมรณะนะครับผม เรื่องนี้นะครับผมโดนป้ายยามาจากเพจ จี เวล นะครับผม อ่า หน้าปกนะฮะ ออกมาสวยนะฮะ ตัวละครเนี่ยให้อารมณ์คล้ายๆกับ ไฟฟอสนะครับผม ไฟฟอสนะฮะ หน่วยผจญคนไฟลุกนะครับผม อ่า แล้วก็รักพิมพ์เนี่ยได้มีการออกแบบโลโก้ใหม่ก็คือเป็นโลโก้ เหลืองสีน้ำตาลนะครับผม ไบโคเวอร์นะ เออ แนวนี้นะครับเป็นแนว แอคชั่นนะครับผม เหมาะสำหรับอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับผม เนื้อเรื่องย่อนะครับก็ได้กล่าวถึง อาคาโนะอิโตะนะครับผม เด็กสาวธรรมดา ที่ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ชายสองคนนะครับผม แต่แล้ววันหนึ่งนะครับชีวิตประจำวันแสนสุขนั้นก็ได้พังทลายลงนะครับผม เมื่อพี่ชายของเธอนะครับ เกิดอาการ Ekijin ซินโดรมนะครับผม Ekijin ซินโดรมก็คือโรคแปลกประหลาดนะฮะที่ไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากไหนนะครับผม แล้วก็ วิธีรักษาให้หายขาดก็ยังไม่มีในปัจจุบันนะครับผม โรคร้ายที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดพลังเหนือธรรมชาติ กลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือดนะครับผม ในระหว่างนั้นนะครับกองกำลังป้องกัน ประเทศได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับผม พวกเขาตัดสินใจที่จะสังหารพี่ของเธอ โดยไม่ลังเลนะครับผม เพื่อป้องกันประเทศนะครับผม แต่ในตอนนั้นเองนะครับผม บุคลากรจาก องค์กรการแพทย์นะครับผมสองคนก็ได้ เข้ามาหยุดกองกำลังป้องกันประเทศเอาไว้นะครับผม แล้วก็คำพูดในมังงะนะครับผมก็คือ คนที่อยู่ตรงหน้าพวกเราคือ ผู้ป่วยและพวกเราก็มาเพื่อช่วยชีวิตเขานะครับผม บทความในมังงะก็ประมาณนี้แหละมังงะครับผม ผมอ่านแล้วนะฮะเรื่องนี้ พวกเขาเป็นผู้ป่วย Ekijin ซินโดรมนะผม แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เป็นหมอที่ใช้พลังที่มีอยู่เพื่อรักษา Ekijin ซินโดรมเช่นกันนะครับผม ผลงานจากปลายปากกาของ คิชิน ฮิกุจินะครับผม การ์ตูนแอคชั่นไซไฟเดือดระหว่างการแพทย์และพลังเหนือธรรมชาตินะครับผม การดิ้นรนเอาชีวิตรอด และจรรยาบรรณการแพทย์ผู้ให้ความช่วยเหลือเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม อ่า เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดหน้าหน้าให้ดูนะผม เปิดมาก็จะมีหน้าสี่นะครับผม ให้เรานะนะครับผมสองแผ่นนะฮะ สี่หน้านะครับผม อ่า ลายเส้นบอกเลยว่าสวยนะครับ สวย สวยมากนะครับผม อ่า ลายเส้นเนี่ยบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบนะครับผม แล้วก็การแปลเนี่ยก็คือให้เก้าเต็มสิบนะฮะ หักตรงหน้านี้เข้าไปนะครับผม ซึ่งว่าหน้านี้เนี่ยมันอ่านยากมากนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าหน้าไหนนะ หน้านี้นะผม อ่านยากมากนะตรงนี้ เพ่งยังไงก็แทบจะมองไม่เห็นนะ บอกเลย นะครับผม อ่า แล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยให้สิบเต็มสิบเลยนะฮะ น่าติดตามมากนะครับผม อ่า และสิ่งฉากหนึ่งที่ผมชอบก็คือฉากนี้นะครับผม ฉากไหนวะ ดูก่อนนะฮะ นี่ฉากนี้ครับผม เอาปืนบาซูก้าเนี่ยจ่อตรงหน้าอกของวิโทนะครับผม อ่า ก็คือชื่อ ชื่อในวงการแพทย์หรือเปล่าวะ อันนี้น่าจะชื่อในหน่วย Ekijin นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ นี่ตรงนี้ผมอ่านตลกมากเลยนะครับผม แบบนี้ยังจะกล้ายิงอีกไหม บึ้มบึ้มก็มานะผม หัวหน้าสลับบทกับผมเถอะ ต- ตอนที่ผมอ่านตรงเนี้ยคือฮามากนะฮะ บอกเลย อ่า แล้วก็ปัจจุบันนะครับ เรื่องนี้นะครับ ออกมาสามเล่มจบแล้วนะฮะ ในประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วก็ เรื่องนี้นะครับ เป็นของค่ายชูเอชะนะครับผม อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่า สำหรับเวชระเบียนมรณะนะครับผม อยู่ในราคา เก้าสิบ บาทนะฮะ ถ้าใครสนใจซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับผม ก่อนที่มันจะ ขาดตลาดไม่มีให้ซื้อนะครับผม ตอนนี้ยังหาได้นะครับผม ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับ